สวัสดีครับผมช่างกอล์ฟนะครับก็วันนี้นะครับก็มาตอบคำถามเพื่อนๆพี่ๆนะครับหลายๆท่านนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับว่า ไอ้เจ้า HT21 ตัว 2G นะครับที่เป็นตัว 2G นะครับตัวนี้ตัวใหม่เนี่ยนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านเนี่ย ซื้อไปแล้วยังใช้งานไม่เป็นนะครับสำหรับ การที่จะเอามาต่อใช้ร่วมกับปรีไมค์นะครับหลายๆคนหลายๆท่านก็ถามเข้ามานะครับ เซตนี้นะครับเซตนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นปรีไมค์นะครับปรีไมค์แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแอมตัว 2G นะครับ HT21 นะครับ วิธีการนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะใช้งานไม่ยากอะไรนะครับไม่ยากอะไรหลายๆท่านเนี่ย ก็เอาสายนะครับเอาสายต่อปกตินะครับต่อปกตินะครับแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะครับ โอเค จุดของการเชื่อมต่อนะครับจุดของการเชื่อมต่อนะครับ วิธีการเชื่อมต่อเนี่ยบางคนบางท่านก็จะมางงกับ audio in audio out ตรงนี้นะครับ audio in audio out นะครับ คือ ถ้าเราจะเอาแบบง่ายๆเลยหลักการง่ายๆเลยก็คือ audio out เนี่ย audio out ของ IC Bluetooth เนี่ย เราจะต้องเอามาเข้า audio in ของตัวปรีไมค์นะครับบางคนบางท่านเนี่ยมาดู งงๆอยู่ตรงนี้ไอ้ที่มันเขียนบอกเนี่ย audio to my board audio in อะไรเงี้ยอ่านไปอ่านมาท่านก็งงนะครับบางคนบางท่านงงเพราะว่าบางคนไม่ได้เก่งภาษานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้วิธีการง่ายๆเลยนะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือ หลักการของมันก็คือเราเอาสัญญาณ IC Bluetooth เนี่ยไม่ว่าจะเป็น AUX หรืออะไรต่างๆ USB ต่างๆเนี่ย ออก จากจุดนี้เนี่ยออกจากจุดนี้เอามาเข้า Input ของปรีไมค์นะครับ Audio in เนี่ย Audio in ของปรีไมค์เนี่ย แล้วก็ออกปรีไมค์เนี่ย Audio out ที่เป็นสัญญาณขาออกเราก็เอามาเข้า in ของ แอมนะครับ in ของ แอม หลายๆคนเลยนะฮะอะไร in out in out งงงงงงง ไม่อยากรู้ไม่อยากรับฟังอ่ะ e on in out e out อะไรเนี่ยเอางี้นี่ท่านวางงี้เลย วางมันแบบนี้เลยนะครับวางให้มันอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับสำหรับ แอมรุ่นนี้กับปรีไมค์รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือว่าวางแบบนี้ แล้วก็เอาสายมันเนี่ยเชื่อมเข้าไปอย่างนี้ ให้มันตรงๆกันเลย นี่ งงใช่ไหมนี่แล้วก็เสียบนี่ปลั๊กนี่ไม่ใช่ นี่ให้มันตรงกันงี้เลย นี่อย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ เขาบอกอ๋อถ้าอย่างนี้เข้าใจละนี่นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ ไม่อยากจะทำความเข้าใจ in out in out อะไรงงๆไม่อยากจะรับรู้นะครับไม่อยากจะรับรู้อยากจะต่อให้มันมีเสียงแค่นั้นพอจบนะครับ แต่มันไม่จบแค่นั้นนะครับถ้าเกิดว่าต่อแบบนี้ถูกแล้วนะครับต่อไฟเลี้ยงปีต่อไฟเลี้ยงแอมต่อสายลำโพงอะไรถูกแล้วนะครับ บางคนบางท่านบอกว่าทำไมมันยังไม่มีเสียงอีกนะครับมันยังไม่มีเสียง แต่ถ้าเปิดเพลงเปิดได้ปกตินะแต่ใช้ไมค์ไม่ได้นะครับ ไม่แปลกนะครับมันจะไม่แปลกนะครับเพราะว่าเรายังทำไม่ครบองค์ประกอบมันนะครับ เรายังไม่ได้ทำให้มันครบองค์ประกอบสมมุติว่าเราเสียบ ตรงนี้ครบแล้วต่อไฟอะไรเสร็จต่อสายไมค์อะไรเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดนี้นะครับ นี่ ดิฟสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ดิฟสวิตช์ตรงนี้เนี่ยเราเข้ามาดูใกล้ๆไอ้ดิฟสวิตช์ตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยบางคนเขาก็บอกมันมีอะไรปิดอยู่นะครับโอเคถูกมันมีอะไรปิดอยู่ก็ใช่นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับว่ามันจะมีอะไรปิดนะครับ ให้เราทำการถ้าเราจะต่อปรีไมค์นะครับ ให้เราทำการหาไม้จิ้มฟันหรือหาอะไรก็ได้นะครับแหลมๆ เขี่ยมลงมานะครับ เขี่ยมลงมาอย่างนี้นะครับ นี่ เขี่ยมลงมานะครับเขี่ยลงให้มันอยู่ข้างล่างให้มันมาอยู่ฝั่งตัวเลข1 2 3นะครับ ท่านใดตาไม่ดีก็ไม่ต้องไปดูตัวเลขเขี่ยมันมาอยู่ทางวอลลุ่มแล้วกัน เขี่ยมลงมาทั้ง3ตัวนะครับแค่นี้นะครับ แค่นี้ นะครับเมื่อเวลาเราเขี่ยเสร็จแล้วนะครับมันก็จะสามารถใช้งานได้นะครับแค่นี้เองนะครับ มันจะสามารถใช้งานได้แต่ว่า บางท่านนะครับเขี่ยเล่น แล้วลืมเขี่ยคืนแล้วไม่ได้ใช้ปรีไมค์นะครับ แล้วก็ แชทมาถามบอกว่า ผมเขี่ยสวิตช์นะครับเขี่ยสวิตช์ ลองเขี่ยสวิตช์ดู แล้วเสียงมันไม่ออกนะครับแล้วเสียงมันไม่ออกนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอีกนะครับเพราะไอ้สวิตช์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสวิตช์ตัดเส้นทางเดินของสัญญาณเสียงนะครับ เป็น LR 2 เม็ดนะครับ2เม็ดแล้วก็เป็นมิว1ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเขี่ยมาอย่างนี้เราต้องต่อเข้ากับปรีไมค์เท่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่ต่อปรีไมค์เราก็ทำการเขี่ยกลับคืนตามตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น หลายๆท่านนะครับที่ยังงงๆกับแอมรุ่นนี้อยู่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรนะครับเพียงแต่ เรายังไม่รู้แล้วก็ยังไม่ได้ทำความเข้าใจกับมันแค่นั้นเองนะครับก็มีแค่นี้เองนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่ง มีลูกค้านะครับซื้อไปแล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไม ก่อนเอาใส่ตู้นะครับมันเปิด เชื่อมบลูทูธได้ปกตินะครับแต่พอใส่เข้าไปในตู้ยึดเข้าไปเรียบร้อยแล้วทำไมมันหาบลูทูธไม่เจอ เชื่อมบลูทูธไม่ได้ก็เป็นอีกปัญหาอีกแหละครับทีนี้ มันเป็นอย่างนี้นะครับแอมรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเราเสียบสาย AUX คาไว้เนี่ย การเปิดเครื่องปิดเครื่องสตาร์ทครั้งแรกปุ๊บเนี่ย มันจะเข้าโหมด AUX ทันทีนะครับมันจะเข้าโหมด AUX ทันที อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่สาธิตให้ดูนะครับแต่ว่าอธิบายให้เข้าใจกันแค่นี้ก็พอ ถ้าเราเสียบสาย AUX ตัวเนี้ยคาไว้นะครับเสียบคาไว้ มันก็จะเข้าโหมด AUX ทันทีเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเข้าโหมด AUX เราก็จะเชื่อมบลูทูธไม่ได้เราก็จะหาบลูทูธไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการสมมติว่าเราใส่ตู้เข้าไปแล้ว เราหาบลูทูธไม่เจอให้เรามาทำการกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับสวิตช์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสวิตช์โหมดนะครับเลื่อนซ้ายขวาได้กดได้นะครับให้เรากดแช่เข้าไปประมาณ5วินะครับ กดแช่ไว้พอกดแช่ไว้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้ามาสู่โหมดบลูทูธ on เราก็จะได้ยินเสียงคำว่าบลูทูธ on ออกที่ลำโพงแล้วเราก็จะสามารถ เชื่อมต่อได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วทีนี้ สมมติว่าเราปิดสวิตช์เปิดเครื่องมาใหม่ เราก็ต้องมากดใหม่อีกรอบนะครับ มันก็จะเข้าโหมด AUX in เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าท่านใด ไม่ได้ใช้ AUX in ใช้แต่บลูทูธกับ USB นะครับ AUX ตรงนี้ไม่ต้องไปเสียบมันนะครับถอดทิ้งไปเลยนะครับ ถ้าท่านใดมีเพจที่มีรู AUX แล้วก็เสียบหลอกๆไว้แค่นั้นก็พอนะครับไม่ต้องไปใส่มัน เพราะว่าถ้าใส่ปุ๊บท่านก็จะต้องมาคอยกดอยู่อย่างเงี้ยนะครับกดตลอดนะครับเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ก็ต้องมากดอยู่ตลอดเวลานะครับ เรื่องเสียงนะครับแอมรุ่นนี้เนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องเสียงดีมากนะครับแต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าโหมดบลูทูธนี่แหละ ที่หลายๆคนหลายๆท่านรำคาญว่าจะต้องมากดเลือกโหมดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราเสียบ AUX คาไว้แค่นั้นนะครับ ส่วนปัญหาอื่นๆตัวนี้คงยังไม่เจอนะครับยังไม่เจอนะครับ แล้วก็หลายๆคนหลายๆท่านถามมาว่า มันขับลำโพงซับวูเฟอร์เนี่ยลง2โอห์มได้ไหมนะครับมันลงได้นะครับแต่ว่าลงไฟ ต้องเล่นที่ไฟต่ำเท่านั้นนะ แต่ผมก็ไม่การันตีนะว่ามันจะรอด 100% นะครับผมให้ 50-50 นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสรอด 50 โอกาสไม่พังโอกาสพังก็ 50 เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น แนะนำว่าเล่น3โอห์มอย่างต่ำจะดีที่สุดนะครับ ก็ถ้าท่านจะเล่นโอห์มต่ำก็อย่าเล่นไฟสูงเป็นการชดเชยนะครับเพื่อให้ตัวแอมเนี่ยทำงานน้อยลงมันก็จะ ลดภาวะความเสี่ยงลงนั่นเองแต่เมื่อไฟต่ำนะครับยังไงกำลังมันก็จะลดทอนลงตามกำลังไฟอยู่แล้วเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะเล่นโอห์มต่ำ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้มันอาจจะพังหรือไม่พังก็ได้ไม่มีใครการันตีได้นะครับ คนที่เอาไปเล่นบางคนเล่นมาปี2ปีมันไม่พังก็มีนะครับแต่บางคนเล่น2เพลงพังก็มีนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรการันตีได้ว่ามันจะพังหรือไม่พังนะครับมันขึ้นอยู่กับคนใช้นั่นเองเพราะฉะนั้น ตัวแอมรุ่นนี้เนี่ย Data Sheet ของชิป IC ขยายเขา test peak ไว้ที่3โอห์มเท่านั้นนะครับ2โอห์มเขา test แล้วมันก็พัง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปแหกกฎมันแต่ถ้าอยากจะแหกก็ต้องยอมรับสภาพนะครับมันจะพังก็ซ่อมหรือซื้อใหม่แค่นั้นไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไอ้เรื่อง2โอห์มได้ไม่ได้เนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ ถ้าท่านจะต่อก็ต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยพังก็ซ่อมหรือเปลี่ยนใหม่แค่นั้นนะครับ ผมไม่การันตีนะครับว่ามันจะได้ไม่ได้เพราะว่าผมเองผมก็ไม่เสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ขี้เกียจเคลมให้ลูกค้า นะครับทำไป10ตัวเคลม5ตัวนี้มันก็ไม่ไหวแล้วครับไม่ต้องถึง5ตัวหรอกแค่2ตัวมันก็แย่แล้วนะครับเพราะว่า เอาไปมันพังกำไรตัวหนึ่งมันน้อยนิดนะครับน้อยนิดพังตัวหนึ่งนี้ก็ตัวนี้ก็เกือบพันละ ก็ตีถ้า1,000อ่ะมันก็ แค่2ตัวเนี่ยต้องขายกี่ตัวนะครับถึงจะได้กำไรคืนมานะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นในเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็ความพอใจในความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก็อย่าไปกลัวมันนะครับเล่น2โอห์มก็เล่นไปเลยนะครับแต่ถ้าต่ำกว่า2โอห์มไม่รอดแน่นอน2โอห์มก็ยัง 50-50 นะครับผมให้ 50-50 นะครับ ในสภาวะแรงดันต่ำนะครับไม่ใช่แรงดันสูงแรงดันต่ำก็คืออาจจะไม่เกิน20โวลต์อย่างนี้นะครับ แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็เล่นแบบทนุถนอมมันหน่อยนะครับถ้าตังเหลือ ไม่ซีเรียสนะครับเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ก็จัดไปนะฮะโอเคครับ